เรากลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ หลังจากไม่ได้อัพคลิปนานมากนะคะ คลิปล่าสุดก็น่าจะเป็นพวกทำน้ำมันไพลนะคะ แก้ปวดเมื่อย ซึ่งวันนี้ก็กลับมาอัพคลิปในช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงแม่บ้านชวนทำวันนี้เราก็มาชวนทำนะคะ สบู่นะคะ สบู่สูตรคุณสามีนะคะ เพราะว่าคุณสามีเป็นคนผิวแห้งนะคะ เป็นคนผิวแห้งมาก และ เอ่อ คือและและมีผดผื่นนะคะ เป็นผดผื่นตามผิวหนังเนี่ย ซึ่งทีเนี้ยโจทย์ก็คือว่าเอ่อต้องเป็นสบู่ที่ไม่ทำให้ผิวแห้ง และไม่มีผดผื่นตามผิวหนังอะนะนะคะ ซึ่งทีนี้เราก็เลยตั้งโจทย์น้ำมันก็เลยตั้งโจทย์นะคะ ซึ่งทีนี้สูตรเนี่ยการคำนวณเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปดูคำนวณพวกโซดาไฟนะคะ แล้วก็น้ำและปริมาณน้ำมันเนี่ยได้ที่เว็บฝรั่งนะคะ เดี๋ยวนุชจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวและจะสอนวิธีคำนวณนะคะ สบู่เนี่ยประกอบประกอบด้วยนะคะ สบู่ธรรมชาติเนี่ยจะประกอบด้วยสองส่วนคือน้ำมันน้ำไอ้สามส่วนสิน้ำมันน้ำโซดาไฟ ส่วนสารเติมแต่งเนี่ยแล้วแต่เราจะเติมแต่งอย่างเช่น เราจะเติมแต่งเป็นขมิ้นชัน หรือขมิ้นชันเนี่ยสรรพคุณของขมิ้นชันเลยเนี่ยแก้ผดผื่นนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำมะขามเปียกที่สกัดแล้วเราใส่ลงไปเลยนะคะ ซึ่งทีเนี้ยอุปกรณ์ ที่ต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกนะคะ ตามนักทำสบู่เนี่ยเขาเรียกสากไฟฟ้า ซึ่งเราสามารถที่จะไปปั่นโลชั่นได้นะคะ ซึ่งในคลิปหน้าอาจจะทำสูตรโลชั่นคุณพระ คุณสามีนะคะ ซึ่งเป็นการแปลงสูตรมาจากของคุณแอนมาเนลนะคะ ซึ่งเป็นสูตรคุณพระนะคะ ก็คือคุณสามีคือของคุณแอนเนี่ยเขาเขียนไว้ในบล็อกอะค่ะว่าต้องการโลชั่นที่เพิ่มความขาวนะคะ แต่ว่าไม่เขาเรียกอะไรอะไม่ไม่ผิวเนี่ยไม่ไม่แห้งแล้วก็ไม่บางนะคะคือสามีเขาชอบชอบแบบประมาณว่าทาแล้วลงซึมลงผิวเลย โลชั่นที่ดีจำไว้นะคะ ว่าจะต้องซึมซึมลงผิวเลยนะง่ายๆเลยนะน้ำมัน น้ำมันในการทำสบู่ประกอบด้วยสองส่วน คือน้ำมัน เอ่อน้ำมันอ่อนและน้ำมันแข็ง น้ำมันแข็งก็คือจะเป็นพวกน้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์มน้ำมันเนี่ยค่ะนะคะ ส่วนน้ำมันอ่อนจะเป็นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวัน ซึ่งแต่ละน้ำมันเนี่ยก็มีประสิทธิภาพในการบำรุงผิวแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่น sweet almond oil นะคะ ซึ่งนี้ไม่ได้ใช้ มันจะแพงมาก มันจะป้องกันแสงแดดแสง ยู วี ได้ และลดลดพวกเอ่อกระฝ้าได้นะคะ ซึ่งทีนี้เราจะมาใช้ทำในส่วนของโลชั่นนะคะ ซึ่งทีนี้น้ำมันที่ใช้เนี่ยวันนี้ก็จะใช้น้ำมันนะคะ ดังต่อไปนี้นะคะ อืม อันแรกน้ำมันปาล์มค่ะ น้ำมัน น้ำมันถั่วเหลืองนะคะแล้วก็น้ำมันดอกทานตะวันนะคะและน้ำมันมะพร้าวนะคะซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าสรรพคุณน้ำมันมะพร้าวเนี่ยดีมากนะคะ ดีมากๆเลยสำหรับคนที่ว่าผิวแห้งนะคะซึ่งพออายุเลยสี่สิบเนี่ยส่วนมากที่คนที่ว่าเขาเป็นฝ้าหรือกระนะคะเพราะว่าผิวใต้น้ำมันเลยนะคะผิวเนี่ยเราเนี่ยจะแห้งขึ้นพอแห้งขึ้นเนี่ยฝ้ากระก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะมันมันเป็นการสะท้อนแสง ยู วี ที่ไม่ดีขึ้นนะคะสังเกตคนขาวพออายุเยอะๆเนี่ยกระจะเยอะนะคะซึ่งวิธีแก้ง่ายมากใช้น้ำมันค่ะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยทาก่อนนะคะนุ้เคยอ่านบทความของคุณตั๊กมยุราค่ะเขาแนะนำว่าก่อนทาโลชั่นเนี่ยคุณตั๊กจะลงน้ำมันก่อนลงน้ำมันเสร็จนะคะแล้วถึงจะลงพวก เอ่อ ลงถึงลงจะจะลงพวกโลชั่นนะคะซึ่งมันจะช่วยช่วยชดเชยน้ำมันในใต้ผิวนะคะเหมาะสำหรับคนออกแดดบ่อยและคนที่อายุสี่สิบบวกนะคะ อาจจะสามสิบก็ได้นะคะแต่ในนี้ถ้าเกิดใครผิวแห้งมันอยู่ที่ผิวของแต่ละคนซึ่งวันนี้นุกก็จะเตรียมนะคะ น้ำมันเราพูดเรื่องน้ำมันเสร็จโซดาไฟซึ่งหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างอยู่ประมาณสี่สิบบาทน้ำเปล่านะคะ เอ่อน้ำเปล่าเนี่ยขอให้เป็นน้ำกรองนะคะ ซึ่งจะเป็นค่า ที เอ็ม ดี ที่เหมาะสมแต่ถ้าคุณทำโลชั่น คุณก็ต้องเดี๋ยวนุกจะมาพูดว่าโลชั่นแต่ละตัวควรใช้น้ำตัวไหนนะคะเพราะว่าเราจะมีเครื่องมือในการวัดซึ่งนุกวัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะนะไอ ไม่ต้องไปวัดเองอะค่ะวัดไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปซื้อเครื่องมือให้เปลืองนะคะอีกตัวนะคะก็คือสิ่งนี้ค่ะ แก้วนะคะเพื่อที่จะละลายโซดาไฟนะคะ อันนี้ใส่โซดาไฟนะคะไว้ตวงซึ่งใช้แล้วทิ้งนะคะถังขยะทิ้งเลย ช้อนสแตนเลส ช้อนพลาสติกไม่ได้นะคะเพราะมันจะช่วยให้ มันโซดาไฟจะกลัดหมดนะคะที่ค่าเพราะว่าเดี๋ยวเราทำละลายเนี่ยปฏิกิริยาเคมีของโซดาไฟกับน้ำน้ำก็จะระเหยขึ้นขึ้นขึ้นเขาเรียกอะไรขึ้น ขึ้นจมูกอะนะคะแต่โต๊ะเนี่ยมันมีน้อยซึ่งทีเนี้ยเดี๋ยวนุกทำ part นี้หลังจาก วันนี้เราทำสบู่ เอช พี สบู่ เอช พี กับ ซี พี ต่างยังไง เอช พี คือทำเช้าใช้เย็นได้เลยค่ะพอแข็งปั๊บตัดใช้ได้เลยและฟองจะเยอะมากซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาแยกกันอีกซึ่งนุกชอบสบู่ เอช พี แต่ลายมัน test จะไม่สวยนะคะแต่ว่านุกชอบเพราะว่านุกนุกทำเสร็จแล้วนุกตุ๋นตุ๋นกับหม้อตุ๋นเนี่ยค่ะนุกซื้อหม้อตุ๋นมานะคะลักษณะอย่างเงี้ยนะคะตุ๋นเสร็จประมาณครึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเอ่อน้ำหอมใช้ไม่เยอะมากนะคะที่เอาเข้าสูตรมาเนี่ยก็จะประกอบด้วยนุกทำที่สามร้อยกรัมนะคะประกอบด้วยน้ำมันมะพร้าวร้อยห้าร้อยห้าสิบอ่าปาล์มหกสิบแล้วก็ ถั่วเหลืองนะคะน้ำมันถั่วเหลืองหกสิบแล้วก็ดอกคำดอกกับดอกทานตะวันอีกสามสิบสัดส่วนนะคะถ้าเป็นสบู่ เอช พี เนี่ยมันจะแข็งแข็งเยอะสู้ ซี พี ไม่ได้เราก็ต้องใช้น้ำมันแข็งเยอะกว่าน้ำมันอ่อน จริงๆอ่ะตามสูตรแล้วเนี่ยเขาจะให้ใช้อยู่ที่หกสิบสี่สิบแต่เนื่องจากเราเป็น เอช พี เราก็เลยใช้เป็นเจ็ดสิบ สามสิบเพื่อที่จะได้ก้อนที่แข็งนะคะ แต่เอ่อ แต่มันก็จะมีฟองเยอะกว่า ซี พี นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะ พูดเยอะแล้ว ส่วนโซดาไฟนุกเข้าสูตรมาแล้ว สี่สิบห้าจุดเก้า ส่วนน้ำดิสเคาน์ที่ใช้ก็คือเอา สี่สิบห้าจุดเก้า คูณด้วยสามนะคะ ก็คือปริมาณที่ใช้ละลายโซดาไฟนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ บาทแล้วนะคะ แอบแพงค่ะ เมื่อก่อน สี่สิบสอง นะคะ มาจากบ้านอีก ส่วนน้ำมันปาล์มก็จะขึ้นอีกนะคะ แต่ปาล์มน้ำมันปาล์มไม่มีลูกช่วงนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตวงเลยค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบหกละ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบพอดี ว้าว เดี๋ยวอันนี้เราต้องหาขวดใส่ทิ้งไว้อะนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกกับปาล์มอีกหกสิบ ก็ต้องกลายเป็นสองร้อยสิบถูกไหมคะ หกสิบนะคะ เดี๋ยวขอเวลานิดนึง ปาล์มอยู่ไหนเอ่ย อันนี้ปาล์มน้ำมันเนาะ โอเค หกสิบ ก็กลายเป็นสองร้อยสิบนะ ครบแล้ว ปาล์มไปแล้วนะคะ เสร็จตามด้วยถั่วเหลือง สองร้อยสิบ บวกอีกหกสิบนะคะ ก็เป็น สองร้อยสิบ บวกหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ เนาะ ถั่วเหลืองนะคะ จำเป็นไหมว่าต้องยี่ห้ออะไร ไม่จำเป็นนะคะ โอเคนะคะ ดอกทานตะวันสรรพคุณแต่ละอันเนี่ยเดี๋ยวนุชจะทำแบบเป็นกราฟิกให้ดูนะคะ แบบจะจำจะจะดูง่ายมาก ถามว่าทุกคนชอบทำสบู่หมดไหม นุกว่าหลายๆคนคงชอบแบบนุกอะค่ะ ตวงนี่เสร็จแล้วนะคะ ก็เก็บ ก็ตั้งไว้นะ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะคะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อน เพราะมันจะรกมาก จริงๆนะคะ ควรที่จะใส่ เขาเรียกอะไรอ่ะ อุปกรณ์ป้องกันหน่อยนึง แต่ว่าวันนี้เหมือนกับใครเอาอะไรของของนุกไปนะ นะคะ เอาละน้ำ น้ำร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสามนะคะ ขาดเกินไม่ควรเกินนี้นะ อุ๊ย เกิน เกินเยอะก็จะทำให้สบู่เราไม่แข็งนะ อยากให้ลูกแชร์เรื่องอะไรทำขนมอะไรก็บอกได้นะ แต่เป็นคนที่ทำขนมไม่สวย ไม่ไม่ถึงกับสวยแต่เขาบอกมีแต่คนบอกว่าอร่อย มันก็เป็นความสุขเล็กๆของคนคนทำสบู่หรือคนทำแบบนี้นะ โอเคได้แล้วนะคะ ทีนี้ Amazing ต่อทีนี้แหละของที่น่ากลัวกำลังจะเกิด สี่สิบค่ะ อุ้ยเท่าไหร่ สี่สิบห้าจุดเก้าหนึ่งนะคะ เตรียมตัวเลยค่ะ เดี๋ยวนุกจะให้ดูว่าเกสรีนมีลักษณะยังไงนะคะ สี่สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง นะคะจริงๆอ่ะจริงๆไม่แนะนำนะมือเปล่านะคะขอ แต่ว่าวันนี้ขออภัยเนื่องจากไม่รู้ใครเอาของข้าพเจ้าไปนะคะ จะบอกให้ว่ากวนสบู่เนี่ยเศษสบู่ที่เหลือเนี่ยมันเป็น Amazing มากสำหรับคนที่ว่าเอาไปล้างหัวเตาแก๊ส <laughs> รับรองคราบมันหายหมดค่ะพี่น้อง สี่สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง นะ ถามว่าชอบ ซี พี กับ เอช พี อะไรมากกว่ากัน โดยส่วนตัวนะ ถ้าเอาสวย ต้อง ซี พี อ่ะ ลายมันสวย เอช พี ลายไม่สวย แต่มันก็โอนะ ใช้ได้เลย คือสำหรับคนขี้เกียจอะทำเช้าได้ใช้เย็นอะ หลายคนถามว่าซื้อไอ้นี่ซื้อที่ไหน ไอ้อะไรนะ ไอ้สากไฟฟ้า ตามตามซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่น่าจะมีนะ วันนั้นเจอที่ท็อปแต่แพงมาก ของนุ๊กนี่เป็นความดวงดีหรือบังเอิญไม่รู้ นุ๊กไปได้ที่ ตลาดนัดรถไฟมือสองอะค่ะ ในราคาสองร้อยบาท แต่ของใหม่รู้สึกจะประมาณเจ็ดแปดพันละ เอาละค่ะ ทีนี้แหละกรรมวิธีที่ Amazing ที่สุดใส่ค่าเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำปฏิกิริยากัน แล้วฟันมันจะขึ้น ดูนะ ค่อยๆนะ ค่อยๆใส่นะคะ ฟันมันจะขึ้นเลยแหละ ถามว่า เอาละค่ะ คนค่ะ คนนะ มันจะร้อนมาก อุณหภูมิมันจะเปลี่ยนตอนเนี้ย เนี่ย เห็นไหม ถ้าแบบมีใกล้ๆอยากจะเห็นอะ ฟันมันจะร้อนมากเลย นะคะ นี่แหละ คนนะ หรือทิ้งไว้ให้มันแบบละลายหมดก่อน เราก็จัดการเทลงไปค่ะ จะเห็นว่ามันเริ่มทำปฏิกิริยากับน้ำมันแล้วนะ โอเคเสร็จแล้ว ทีนี้ การตั้งเทส คนให้มันจนเทสโดยที่เราใช้นี่แหละค่ะ เหมือนเดิมสากไฟฟ้านะ นักทำสบู่ควรมี ตีเลยค่ะ หลายคนถามว่าตีจนถึงขนาดไหนตอบตรงนี้เลยนะ ว่าตีจนกว่ามันจะขึ้นเหมือนนมข้นหวานนะคะ เราดูนะคะมันจะเป็นคล้ายๆนมข้นหวานเลยอะ อย่างเงี้ยนะคะแล้วทีเนี้ยเราก็ถึงเวลาที่เราจะต้องปิดฝาแล้วก็ตุ๋นนะ อันนี้ก็คือเราเอาให้หมด โอเคทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการปิดฝาแล้วก็ตุ๋นไว้นะคะ ค่ะเกสลีนก็คือสีขาวๆที่อยู่ด้านนอกเนี่ยค่ะ ถ้าผ่านกรรมวิธีที่ว่าเป็นพวกโรงงานเนี่ยเขาก็จะใช้พวกเนี้ย ตักเอาไปขายต่อนะคะ ซึ่งทีนี้เราก็ใช้วิธีดูนะคะ อย่างนี้นะคะคือเสร็จแล้วแล้วทีนี้ เราต้องเตรียม ต้องใส่อย่างนี้นะคะนี่คือสบู่สุกนะคะ อันนี้ที่สามร้อยกรัมนะห้าร้อยกรัมรู้สึกมันจะเลยหม้อเล็กนะคะทีนี้เดี๋ยวนะคะ จะให้ดูว่าเราต้องเตรียมเตรียมบล็อกนะคะซึ่งเดี๋ยวคราวหน้านี่จะสอนทำบล็อกแต่อันนี้มันเป็นบล็อก บล็อกสำเร็จที่คุณเอเขาทำไว้ให้อ่ะนะคะก็จะเป็นบล็อกประมาณนี้เราสามร้อยกรัมเราก็กั้นครึ่งหนึ่งนะ แล้วเราใช้กระดาษเนี่ยห่อนะคะกระดาษตัวนี้ก็คือกระดาษก๋วยเตี๋ยวหาซื้อได้ที่เอ๊ะกระดาษข้าวมันไก่ หาซื้อได้ที่ ร้านขายข้าวมันไก่ทั่วไปเลยค่ะ มันจะได้ไม่ติดมือนะคะคือเราต้องการให้ให้ส่วนบนเนี่ยมีเรียกอะไรอ่ะมีกลิ่นไอมีส่วนผสมของขมิ้นแล้วก็ไพลด้วยไพลผงนะคะ ก็คือ แยกสีไว้อย่างเงี้ยค่ะ ใส่น้ำหอมก่อนอันนี้เรากลิ่นฟุตตี้นะน้ำหอมจะซื้อซื้อกลิ่นเยอะมาก อยากให้หอมแค่ไหนใส่ลงไปเลยค่ะ หอมฟุ้งอ่ะสามบ้านสี่บ้านใส่เข้าไปค่ะ หอมมาก อยากได้กลิ่นอะไรก็ใส่เข้าไปตามที่เราต้องการอะนะคะ บางคนอาจจะชอบกลิ่นแบบออก shimmer อะไรเงี้ย น้ำหอมมีหลายประเภทด้วยนะมีน้ำหอมที่เร่ง taste อะไรด้วยนะคะ นุกเป็นคนที่ยังทำลายไม่ค่อยสวยนะ ในในใน เอช พี นะคะแต่ ซี พี เนี่ยจะทำได้อยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมผงไพลหรือผงขมิ้นนะคะพอดีหาผงขมิ้นไม่เจอไพลก็มีส่วนเหมือนกันนะคะส่วนผสมที่ว่ารักษาพวกผดได้นะคะ นุกก็แบ่งเป็นส่วนนะคะก็คือเราไม่ใส่ไพลหมดถ้าใส่ไพลหมดมันจะไม่มันจะไม่สวยนะ ก็ ใส่ไพลประมาณแค่นี้ โอเคฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะเหมือนขนมเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ว่าเอาไปให้ส่วนมากจะบอกว่าเฮ้ยขนมหรือเปล่านะคะ ให้เพื่อนเยอะมาก นะคะ แต่ช่วงหลังเนี่ยก็คือเมื่อก่อนจะชอบทำขนมที่แจกที่เห็นนะคะแต่ว่าน้ำหนักขึ้น ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะปรับเปลี่ยนเป็นสูตร ขนมคลีน คลีนนะคะคลีนฟู้ด เอาละค่ะแล้วด้านนี้สังเกตได้นะคะเราก็เป็นสีใสๆของสบู่เลย เราเทเลยค่ะ จับเท จับสบู่เทนะคะน้องสบู่เรา สบู่เนี่ยนุกว่า ใจนุกนะสนุกที่สุดตอนที่ว่าเทสไลน์ออกมาค่ะ สำหรับคนทำสบู่นะ มีหลายคนบอกว่าเออ ช่วยสอนทำโลชั่นหน่อยขอเป็นคลิปน่าจะเร็วๆนี้ค่ะเพราะโลชั่นหมด <laughs> หมดสนิท ส่วนสารกันแดดที่หลายๆคนบอกว่าเอออยากได้แบบ ประมาณเป็นน้ำน้ำ เพิ่งเพิ่งเพิ่งเจอสารกันแดดที่ของของญี่ปุ่นนะคะแต่ไม่รู้ว่ามันมีเข้ามาในไทยหรือเปล่ามันจะเป็นสารกันแดดที่ละลายในน้ำได้ค่ะ ก็จะพยายาม แล้วที่เหลือนี่ทำยังไง เอ่อล้างค่ะเอาไปล้างไป ล้างจานดีมาก ล้างจานทำความสะอาดอ่าพวกที่เป็นคราบมันคราบเตาแก๊สอะดีมากเลยนะคะ วันนี้ลูกทำน้อยเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าจะทำอีก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเคาะกัน พื้นเป็นกระจกจะเคาะยากหน่อยนึง จะใช้ให้หมดจนหยดสุดท้ายนะคะ เอาละค่ะน่าจะหมดแล้ว จนหยุดสุดท้ายแล้ว อืม ก็ประมาณ ทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมงตัดใช้ได้เลย เอาละค่ะอันนี้เสร็จแล้วเนาะ เศษสบู่ที่เหลือก็เอาไปล้างจาน ซักซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยได้นะ ใช้ได้จนหยดสุดท้ายค่ะ มันสุกแล้วนี่เนาะ เสร็จแล้วนะคะทีนี้กรรมวิธีตอนนี้เราเคาะนะคะ พื้นเป็นกระจกขอพื้น ทั่วถึงนะ ทิ้งไว้อีกสี่ชั่วโมงอะค่ะแล้วก็มาตัดกันนะคะ ขัดคราบมันได้ดี มันก็จะประมาณนี้ค่ะเนื้อมันก็จะประมาณนี้ เนื้อสีไม่ค่อยสวยนะเทสไม่ค่อยเอ่อเนื่องจากว่าทำเป็นกลิ่นสมุนไพรนะคะเราก็ลอกอย่างนี้เลย นะคะอันนี้เราทำเป็น มันจะไม่ค่อยสวย เป็นไพลนะคะ เนื่องจากคุณเอเป็นคนที่แพ้ง่ายหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะเราก็ตัด นะคะ อันนี้เราทำตื้นนะไม่ใช่หนา นะคะ ตัด อย่างนี้ค่ะ เหมือนตัดเค้กอะค่ะเหมือนตัดบราวนี่เลยนะ นึกว่ารอบนี้ทำน้อยไปเดี๋ยวรอบหน้าลองเทสใหม่อะค่ะ หอมมากขอบอกอยากให้ คนที่ติดตามช่อง Easy Home นี้เข้ามาดมดูนะ จะประมาณนี้นะคะเนื้อมันก็จะเป็นอิฐๆอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นเนื้อที่เกิดจากที่เราเอาไพลผสมด้านบนนะคะนะคะ หอมหอมจริงๆอยากให้มาดม <laughs> ก็มันเป็นความสุขของคนทำสบู่นะที่ลุ้นเวลามันตัดออกมานี่นะคะเนื้อมันก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวนุกจะทำคลิปใหม่นะคะเอ่อจะเป็นสบู่ออกแนวสวยงามหน่อยนึงเล่นสีเล่นลายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็จากลากันไปก่อนกับสมุนไพรไพลนะคะ ที่ถนอมผิวแล้วก็หอมมาก เดี๋ยวนุกเอาไปให้ดูดีกว่าว่าเศษสบู่เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยคือเศษสบู่เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยฟองเยอะขนาดไหนนะคะ ว่าสบู่ ซี พี ฟองเยอะขนาดไหนนะใช้เสร็จแค่นี้นะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ฟองนะคะจะเยอะมากสบู่เอพีนะคะแค่นี้เองนะ แล้วก็นิ่มนะคะก็คือทำให้ผิวเราไม่แห้งนะคะ ดูเลยเยอะนี่เยอะมากก็เศษสบู่ก็สามารถที่จะเอาเก็บไว้ล้างมือนะคะหรือว่าเอาไปล้างภาชนะได้นะโดยเฉพาะทำเค้กเนี่ยบอกเลยว่าเด็ดนะคะ จากลาไปก่อนคลิปนี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติด